มาอยากกินตำบักหุ่งกัน
Papi ใส่
จัดไปเลยพี่น้อง
Papi ใส่อันนี้ก่อน
เอา
ใส่อันนี้ก่อน
เออก็ใส่ใส่บักกอเออเบอร์เขาที่ตำเองนั่นแหละพี่น้องเขาพี่ซีฝานไหนสิ เอาจัดไปมีอะไรบ้างบอกพี่น้องหน่อยดิ มีอะไร
มีบุกกอ
มีมีบักกอพี่น้อง น้ำ
น้ำปลา
เออบอกเพิ่น
ปลาแดก
<laughs> ปลาแดกเตี้ย
น้ำตาล
เออ
Tomate tomate
อือหือ
orange
โน ซีทรง
à citron
ใส่อะไรบ้าง
C'est beaucoup con.
ใส่บักกอก่อนบอกพี่น้องด้วย
C'est beaucoup c'est beaucoup แล้วแล้วใส่ tomate tomate encore des tomates ใส่น้ำตาลค่ะพี่น้อง น้ำตาลค่ะเขาไม่ใส่หลาย นี่ค่ะพี่น้องอะไรตึก อันนี้
มีอะไรบ้างบอกพี่น้องก่อน ตามเอาใส่พร้อมกันเลยจี
Papi ใส่ปลาแดก
เอาตำให้มันเข้ากันก่อนดิ เอาเบิ้งครับเนี่ยเบิ้งอาทิตย์เลยโรงเรียนมาอยากกินตำบักหุ่งว่าท่านพี่น้องเอ้ย <laughs> ฝรั่งเราอยากกินตำบักหุ่งท่านมีอย่างแน่บอกพี่น้องเมื่อส่วนผสมเพิ่นมีอย่างแน่ก็
เฮ็ดแล้ว
เฮ็ดอะไร
บอกแล้ว
บอกใส่อะไรบ้างล่ะ อ่าพอใส่เครื่องปรุงก่อนมาเนี่ย
ใส่หยังน้ำตาล
ใส่อย่างก็ใส่ว่าลายอยากกินอย่างไง
ใส่ปลาแดก
หืม ซ่อนเอาใส่ซ่อนเอาใส่ซ่อนใส่ใส่ซ่อนเดียว
มันไม่มีปลาแดก
อืมอุ้ยมันกับปลาแดกน้องกับหมิ่นด้วย <laughs> เขาตำกินเองนะพี่น้อง
อันนี้ปะพี่
อืม
อันนี้
เอาใส่ซ้อนหนึ่งพอเอออุ้ย
อันนี้
เออ เอาใส่ไว้ก่อนเอาใส่ในหั่นไว้ก่อนซ่อนเอาใส่ไว้ก่อน เอาซ่อนใส่ไว้นี่ปิดฝาไว้ เมื่อเบิ่งครับก็ตำกินเองแต่พอจีก็บอกเอาละครับเนาะเอาใส่น้ำปลาหน่อยหนึ่ง ใส่น้ำปลาเลยไหม
เดี๋ยว
ใส่น้ำปลาเออ เสียงโคกไหม อืออือ <laughs> โอ้เป็นแต่แซ่บดีเลยเนาะ นะพี่น้องเอ้ยนะครับเอาเบิ่งฝรั่งหน่อย สุโมงกับ ปู สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสิแวะเข้ามาส่งกำลังใจได้ครับเด้อสิแวะมาเบิ่งน้องอาลีตำบักหุ่งกินเองฝรั่งลาวเลิกโรงเรียนมา ใส่น้ำปลาใส่บอกพี่น้องได้ไหม
ใส่น้ำปลาก่อนพี่น้อง
ใส่น้ำปลาขอโทษหลายๆได้พี่น้องใส่เขา
แบบนี้
พอเออ
พอมันสิเค็ม
มันตีเค็มใส่ผงชูรสก่อน ใส่ชูรสทำได้ไหม
เดี๋ยว
ตำเข้าไปเลย บอกพี่น้องใส่อะไรบ้าง
น้ำตาล
ชูรส
น้ำตาลชูรสแกบ่ได้
ชูรสนิดหนึ่ง อ่ะตักใส่เอาซ่อนตักใส่เอาหยิบเอาเถอะนะ
นะบ่บ่บ่
ไม่ต้องใส่หลายเออพอ ถ้าใส่ผงชูรสนะพี่น้องเอ้ยปานเชฟใหญ่เลย <laughs> เอออ่ะตามเข้าไปอีก โอ้เสียงโคกไหมพูดล่ะพูดล่ะอุ้ยคักอีหลีพี่น้องเอ้ย <laughs> อายุอายุเท่าไหร่นะตัว
Sept ans.
เซ็ตสองเจ็ดปีแล้วพี่น้องเอ้ย เจ็ดปีตำบักกอกินเองทอดไข่กินเองได้เลยพี่น้องเอ้ย
ตักข้าวได้
ตักเขาได้พร้อมเฮ็ดทอดไข่กินเองได้พี่น้อง ต้องฝึกให้เขาครับอยู่เมืองนอกต้องทำกินเอง
พี่น้องอยากกินตำบักกอมากินอยู่บ้านอลิซสิเฮ็ดให้ฟรี
นู่นล่ะผู้ใดอยากกินมาเฮ็ดมากินบ้านอลิสได้เฮ็ดให้กินฟรีว่าซั่นว่า <laughs> เขาเว้าลาวเลยเด้อพี่น้องเด้อเขาส่วนไปโรงเรียนเขาก็เว้าฝรั่งมาพี่เขาก็เว้าลาวกับเฮาเลยครับเนาะ ชิมดูชิมดูก่อนดิชิมให้พี่น้องชมก่อน แซ่บไม่แซ่บ เอ้ย ไม่ไม่พออะไร
แซ่บอยู่ไหมมันต้องตำอีก
อ่าต้องตำให้มันอ่อนๆใช่ไหม
แม่
จัดไป เพื่อนพี่น้องทั่วโลกมากินกับอลิสได้ไหม ฝากอะไรเลยไหมฝากเลยไหมฝากพี่น้องเลยไหม
พี่น้องมากินสดสด
มากินตำบักกอ
มากินตำบักกอ
ฝากอะไร
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้อลิส เอ่อให้อลิสให้ตำบักกอ
ให้อลิสที่ไหนช่องใคร
ช่องปะปี้
ปะปีน่ะชื่ออะไร
พ่อใหญ่ซีฝรั่งเศส
เดี๋ยวพี่น้อง
เด้อพี่น้อง
ฝาก subscribe
ฝาก subscribe
กดไลค์กดแชร์ได้ไหมเนาะ
แม่ยายสุพีมันไปมันไป ไปไตลองมันไปไตลองมาสิมามืออื่น
ตำตำดีๆชิมเลยไหมชิมก่อน ชิมไปพอแล้วไปจะได้ออก
อืมแซ่บหลายแซ่บหลาย
แซ่บหลายพี่น้องเลยไหม ตัวได้ใส่พริกไหม
นี่ค่ะพี่น้อง
ได้ใส่พริกไหม บอกพี่น้องไหมบอกพี่น้องเลยไหมได้ใส่พริกไหม
ฮะ
บอกพี่น้องนี่ได้ใส่พริกไหม
ใส่พริกแล้ว
ไม่ได้ใส่มันเผ็ดว่าได้ไหม
ว่าลี่อยากกินมันแซ่บแล้วเผ็ด
อ้าวอ้าวเขากำลังจัดจานนะครับเด้อตำออกมาแล้วกำลังจัดจานจะมานั่งกินกับปะปีว่าท่าน พูดเก่งจังเลยเอ้ยว่าท่านว่าเนาะเพิ่นว่าล่ะ ขอบคุณหลายๆพี่ ขอบคุณหลายนะครับเด้อที่มาชมน้องนะครับเด้อ อ่ะเขากำลังจัดจานเอาเอาเอาตักใส่เลย รูปๆกันนี่ออกกันเอาซ่อนเอาซ่อนสุดออกเออ
รู้แล้ว
ตอนนี้อยู่นี่เขาก็หาโมงแลงนะครับเนาะ อยู่เมืองไทยเขาก็หาทุ่มหมดแล้วครับเนาะ
มันคำแล้ว
เมืองไทยเขาห้าทุ่มแล้ว
มันคำแล้ว
เอ้ยมันค่ำแล้ว
นั่นปะปี
ทุกคนนอนหมดแล้วเมืองไทย แต่ฝรั่งเศสยังไม่นอน
นี่ค่ะพี่น้อง
อืมดูดิเดี๋ยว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 ได้พี่น้องดูดิยกขึ้นมา นี่หน้าตาเขานะครับเด้อนี่ครับคนทำจัด <laughs> จัดไป อ่ะเทใส่คนลงไปเลยจับดีๆไม่ตกแตก ตักลงไปแต่งจานเองนะครับแล้วคุณล่ะเขาให้แต่งจานเองพร้อมหมดเลยพี่น้องเลยคุณ กินกับข้าวเหนียวใช่ไหม
บอก
เอ้ากินกับไม่ยังซะ ข้าวเหนียวแบบปะปี้ไว้เอาไว้ทั้งนอกคุณ ใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดเลิฟกด subscribe ด้วยครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับเนาะ กำลังใจ เขาวันนี้เขาอารมณ์ดีอยากกินตำบักกอทำเองด้วย จัดเอง ปรุงเอง อร่อยเอง ใช่ไหม ตักเอาให้หมดเออ ดู ดูหน้าตาวางไว้นี่หนีไหมวางไว้นี่หนีไหม เทน้ำมันลง <laughs> มาพอแล้วเบิดแล้ว นะพี่จะไปล่างมัน เอาซ่อนไปน้ำบ่ เอาไหม หรือเอามันไหม เอาเยอะไปเทียเองสั้นไหมพอดีแล้วมันสวยแล้ว ไปสวนพี่น้องไปกินมาเลย ไอ้
อืม
สวนพี่น้องไปกิน ไปเอาโชว์เอาโชว์ให้พี่น้องชมก่อนดิโชว์ให้พี่น้องดิแล้วแล้วจัดจานเรียบร้อยแล้ว จัดเองทำเองนะครับเด้อบนในหนุ่งนะเขานะครับเนาะ เขาทำเองกินเองของเขาเองพี่น้องเลย เอาให้พี่น้องชมดีๆ ชวนพี่น้องมากินด้วยสิ
ชวนพี่น้องมากิน
พี่น้องมากินน้ำมาลีเห็นว่าชวนพี่น้องมากินยังไงว่าปิ้นท้องไปนั่นแล้วไปไปเนี่ยไปเอาไปข้างเอาไปข้างนอกไปเนี่ยไปปะปีเอากล้องไปหุ้งเอากล้องไป
ไปสิกินน้ำมู
เออกินน้ำมือกินน้ำมือแล้วเป็นอย่างแล้วแต่ที่อยากกินกับอีหยัง เก้าอี้มาไปไหมล่ะ
ย่า
ไปครับไปกินกันกันข้างนอกพี่น้อง นี่เขาอยู่ในครัวนะครับแล้วใหญ่ ใหญ่เวทีก่อนพี่น้อง หาโมงแรงมืดเลยพี่น้อง โอ้ล่ะคนจัดจานน่ะพูดล่ะพูดล่ะคนจัดเวทีอย่างนี้พี่น้องเอ้ย ใส่ต้นคริสต์มาสด้วยเพื่อนว่า นี่ครับ อบตลูกชาย มาเด้อ มาเบิ่งหลานสาว มาเบิ่งหลานสาวตำมะกอกินเองไหม <laughs> หลานสาวกินตำมะกอเองแม่ลูกชาย ยังไม่นอนอยู่บ้านเราอะ เลิฟสามครับพ่อขอบคุณหลายครับผมขอบคุณหลายเด้อขอบคุณพ่อซีสวัสดีครับ มีความสุขนะครับพ่อขอบคุณหลายครับผมขอบคุณหลายนั่งนั่งลงมันนะนั่งลงพี่น้องเบิ้งแล้ว สวัสดีด้วยสวัสดี พ่อ ตรงตรงเขาเอิ้นอยู่นี่เขาเอิ้นเอิ้นอย่างเอิ้นตรงตรงบ่ เอิ้นนี่อย่าง
อืม
เอ้า กระดาษเช็ดมือ กินให้พี่น้องโชว์เลยกินโชว์ให้พี่น้องชมก่อนดิ กินในนี่เนี่ยเนี่ยพ่อพ่อพ่ออบตพ่อเสียเพิ่นเบิ้งอยู่เนี่ย
พี่น้อง
นี่เนี่ยอุ้ยพูดอ้าว <laughs> กินช่วงเดี๋ยวเฮ็ดเฮียนั่นนี่
โอเคพี่น้อง
อืม นั่งลงนั่งเดินแล้วบอปี้เอากล้องกล้องขากล้องลงอีกกัน ขอบคุณหลายๆเด้อลูกชายเด้อที่แวะเข้ามาส่งกำลังใจมื้อนี้โอ้ยจักว่าย่างหยังบ่ได้ไปทางใดเลยลูกชายเลย มันบ่ได้ไปเข้าไล่ผู้ใดซ้ำ แน่ๆๆให้ดีๆให้ดีๆ ขอบคุณหลายครับผมขอบคุณ จ้า เอ๋จ้าเอ๋คนสวยว่าซั่นว่า <laughs> หลานเสือน่ารักมากเลยครับคนสวยแต่ขอบคุณหลายๆไหมขอบคุณได้ไหมขอบคุณยกมือขึ้นขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอิ้นมา
ที่มา
ที่มาอะไร
ที่มาส่ง
ส่ง
อลิส
ส่งกำลังส่งกำลังใจ
อลิสอลิส ที่มาส่งกำลังใจ
ฝากอะไร
เดี๋ยวค่ะพี่น้องไปเอาน้ำก่อนค่ะพี่น้อง
เอาอะไรนะ
เอาเอา
เอาใส่แก้วนะเอาใส่แก้วนะจะกินในท่านนะขอบคุณหลายเด้อลูกชายเด้อบ้านเขาเดี๋ยวผมงามเราก็บ่นอนเนาะบ้านเขาตีห้าเออหกทุ่มทีอย่างก็ห้าทุ่มกว่าเลยกินอาหารฝรั่งน้ำตับเป็ดขนมปังได้เล่นได้เล่นน้ำคำเจ้หมูลำเปาสวัสดีครับพ่อยีซีสวัสดีครับผม
ไอ้ค่ะ
เออกินโคก้าด้วยขอบคุณหลายนะครับเด้อที่แวะมาเบิ่งน้องมันมีตับเป็ดพร้อมนี่น่ะลินี่ตับเป็ดอะมีซอสด้วย
อันนี้เป็นไง
ซอสขอบคุณหลายครับผมที่แวะเข้ามาส่งกำลังใจนะครับเด้อเฮ็ดบ่เป็นเอาเด้อครับเด้อใส่บุญกรอบบุญแจเฮ็ดบ่เป็นน้ำหมูหรอก <laughs> เพียวๆไปเลยตับเป็ดนี่ครับมากินตับเป็ดปีใหม่น้ำมันเหมือนดูอืมอืมกินโชว์ให้พี่น้องชมเลยให้อืมตับเป็ดห่อซอสโอ้ยข้าวเหนียวใส่น้ำเลยไหมนี่ครับข้าวเหนียวจกข้าวเหนียวให้พี่น้องเบิ่งดูจกข้าวเหนียวใส่ปั้นบุ้ยอีได้ไหมเอาข้าวเหนียวออกมา
พี่มันเผ็ด
อืมอืมครับอืมป้าหวีก็มาด้วยสวัสดีจ้าอาลีท่านสวัสดีจ้าเพื่อนไหม
มาดิจ้ามามี่
โอ้พี่หวีป้าหวีว่าสวัสดีป้าหวีได้ไหม สวัสดีทุกคนด้วยครับเด้อ ลูกสายอบตบอกว่าแม่หมูสวัสดีครับแม่วัสนกรยกมือไหว้นะแค่หมูน้ำเปล่าก็ให้ติ๊กเกอร์มา กอดๆไปนะครับเด้อกับสาวอุดรหรือครับน้องหวีนะครับเด้อ ที่แวะเข้ามาส่งกำลังใจนะครับเนาะมาเบิ่งอาลิสกินตำมะกอหลานสาว <laughs> สามีกับเจ้หนูสวัสดีจ้านะครับเนาะ ขอบคุณหลายนะครับเด้อที่แวะเข้ามาส่งกำลังใจทุกท่านนะครับเด้อขอบคุณที่มาเบิ่งอาลิสกินตำมะกอตำเองกินเองเนี่ยนะน้องวี <laughs> อบตสวัสดีจ้าจากเจ หมูนลำเปานะครับเนาะขอบคุณหลายนะครับเด้อที่แวะเข้ามาส่งกำลังใจเนอะทุกท่านนะครับเด้อสาวีกับอบตเสียสวัสดีจ้านะครับเนาะ เอาข้าวเหนียวเอาข้าวเหนียวปั้นใส่บุ้ยให้พี่น้องมึงดูละเดี๋ยว เดี๋ยวจกข้าวเหนียวใส่
เผ็ด
เฮ้ยเผ็ดที่ใส่ไม่ได้ใส่บักพริกอ่ะ
นี่มันเผ็ด
เผ็ดอีหยังบ่มีบักพริกไหมหืม
มันเผ็ด
เผ็ดอีหยัง
มันบ่กิน
มันมีบักพริกเลยไม่ได้ใส่บักพริกดอกก็ไม่ได้ใส่
นี่มันเผ็ด
โหนมันเผ็ดอีหยังมันบ่มีพริกมันบ่มีพริกมีแต่ไปนั่งไปนั่งให้พี่น้องเบิ่งเร็ว เร็วเร็ว
เผ็ด
สาวสวยเมืองอุดรสวัสดีจ้านะครับเนาะจากเจ็บ มามานั่งเร็วมานั่งกับปะปี้เร็ว มันเผ็ดอยู่ไหนก็ไม่ได้เผ็ดอีกแก
อลิกินมันเผ็ด
อืมมันเผ็ดหรอก หาบอกไปแล้ว ใครว่ามันเผ็ดด้วยหันเนาะมามามานั่งกับปะปี้เร็วนั่งกับปะปี้บ่ ปะปี้บอกเอาข้าวเหนียวใส่น้ำเลี้ยบ่เห็นหรือใส่ข้าวเหนียวน้ำตัว เลิกโรงเรียนมาอยากกินตำบักกอว่าสั่น อบตเสียลูกซ้ายก็ให้หัวใจกอดๆมาสี่ดวงเกมก็ให้หัวใจกอดๆมา ผมเฮ็ดอันนั้นบ่เป็นหรอกว่าใส่เกินกุจอกกุญแจเฮ็ดบ่เป็นหรอกครับ <laughs> จักไปเข้าตัวใดจักเฮ็ดจั่งใดบุเฮ็ด YouTube มาตั้งโดนเลยเฮ็ดบ่เป็นเด้ เฮ็ดอันใส่อันหัวใจกอดๆกแกดๆนี่เฮ็ดจังไดบุ <laughs> เอาไปเอาไปตามน้ำตามเรือที่แล้วพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆนะครับเด้อขอบคุณ ขอบไปไปนั่งกับมึงไปนั่งมือนี่เด้อไปไปนั่งไปนั่งกับปะปี้ไปเอาเอานี่ ไหนมานั่งกับปะปี้เด้อมา เดี๋ยวเดี๋ยวปะปี้ได้กินตับเป็ดให้พี่น้องเบิ่งเนี่ยบัดเนี่ยมา
มันเผ็ด
อืมมันเผ็ดอยู่ใส่บุ้ย มานั่งตักปะปี้พี่มาเอาข้าวเหนียวกินน้ำแล้วมันก็บ่เผ็ดเด้อเด้อ
بابا ساكت بكا
ฮะ
ساكت بكاเผ็ด
เช้ากินตำบักกอ
แมน
ว้าเช้ากินได้นะครับมากินตับเป็ด ตับเป็ดเฮ็ดมาตะลั่นตาปีใหม่หมดละ ไหลมันลงมือกับซับซับพร้อม นี่ต้มแซ่บก็มีนะครับเอามากินเนาะ เห็นปะเห็นปะพี่กินปะ
เผ็ด
<laughs> ขอบคุณหลายๆแล้วครับเด้อขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณน้องบีขอบคุณอบตลูกชาย ขอบคุณเจ้มวิลำเปา ขอบคุณ ทุกท่าน บ่ไรโดนนะครับขายงามแรงคือ มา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 ป้าบีมันอยากเบิ่งหล่าเดี๋ยวมานั่งก็ต้องกินเดี๋ยวมานั่งนี่เดี๋ยว
ก็กินคำบุกเพ
บ่กินมานั่งปักมานั่งตักปะปีกินขนมปังอะไรมันก็เขาผิดเลยหรือมั้งเดี๋ยว ปะปีอยากเห็นเลยเร็ว มา นั่งตักปะปี เดี๋ยว นั่งลงกินขนมปังนั่งลง อืม บอกพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้ปะปีตัว อยากอยากมีเงินซื้อขนมกินนะ เอ้ากินซ้ำนี่ก็เยี่ยมมากๆเว้ย <laughs> ยาวไปยาวไปฉันดูยังมือเยี่ยมเยี่ยมมานะครับเนาะหัวใจ Wi-Fi มาด้วย ขอบคุณอะไรครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อเนาะสิเยี่ยมมากแค่ไหนเนี่ยกินคุกคาลงไปเยี่ยมมากเลยพี่น้องเลย ไม่ได้อายพี่น้องหรือ ป้าดีคนเบิ่งอยู่ว่า เห็นว่ากินกับตับเป็ดเลยแซ่บๆเนี่ยซอสเดี๋ยวเอาเอาซอสเอากินกับซอสนี่เอาเนี่ยซอสเอ่อ ซอสอะไรนะเอาเอาขนมปังมาใส่กับเพียใส่ไห่ด้วย
บมัก
ซอสอะไรนักไหมนี่นะ มันหวานมันแซ่บด้วย อืมเอามาใส่ขนมปัง
บะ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 ให้ลิกินว่าบัสกาลิมีอันนี้ลาย
นี่อย่าง
มีทุ่มลาย
เอาผม ขอบคุณอะไรครับผมขอบคุณเอาฝากหรือฝากพี่น้องหรือ สวัสดีพี่หวีได้ไหม
สวัสดีครับพี่วี
สวัสดีครับพ่อเสือ
สวัสดีครับพ่อเสือ
สวัสดีแม่หมวยลำปาว สวัสดีเพื่อน สวัสดี เออกินกันไหมข้าวเหนียวข้าวเหนียวก็มีด้วยครับนะข้าวเหนียวเอาข้าวเหนียวแทนหน่อยไหมค่อยแซ่บไหม
บอก
นี่ข้าวเหนียวห่อนๆนี่แบบนี้ข้าวเหนียว ขาดข้าวเหนียวไปเลยเปิดมาขึ้นเหนียวเพื่อกันเนี่ย นี่มากินเนื้อปะปีกินเนื้อหน่อยนะ กินตับตับเป็ดแซ่บๆเดี๋ยวขนมปัง มีซอสใส่น้ำด้วย ไปฮับไปโรงเรียนมาอยากกินนั่นตำบักกอท่านปะปี้ท่านว่า ตำเองกินเองฝานให้ซื้อพี่น้องเลย อืม อืมอืม จัดเองเฮ็ดเองจัดจานเอง <laughs> ขอบคุณหลายๆนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจนะครับเยี่ยมเยี่ยมครับ เยี่ยมมวยให้กำลังใจติ๊กเกอร์รัวๆนะครับขอบคุณหลายครับขอบคุณ ทุกกำลังใจด้วยครับขอบคุณลูกซ้ายขอบคุณ เยี่ยหมูลำปาวจากคุณน้องหวีด้วยครับแล้วขอบคุณอีกหนึ่งท่านใครเนาะ จำบ่ได้ ซูมูขอบคุณหลายครับผมที่แวะเข้ามานะครับเด้อขอบคุณทุกกำลังใจนะครับเด้อขอบคุณหลายนะครับเด้อ จัดไปอาลิสวสันว่า ป้าป้าวีว่าจัดไปอาลิสเริ่มต้นเริ่มต้นมันมันต่ำอยู่ในครัวไปเลยน้องวี ตามเลยบอกว่ามีใส่ปลาแดกมีใส่ผงชูรสมีใส่น้ำปลาเขาบอกเอ๊ะใส่อหย่างตัวมัดพร้อมตี ใส่ตัวมัดไอ้สีทงที่ยังพอบอกไปแล้ว มามีไปใส่มามีไปแต่ลองมาหอดมือเศร้า ขึ้นเครื่องบินหกทุ่มเมืองไทยของมือนี่น้องบี กลับไทยไปส่งย้ายอาทิตย์หนึ่ง บินกลับมือนี่แหละมาหอดมือเศร้า ป้าดีว่าอย่าไปอย่าไปยกมือสักทายเอ้ยให้ดอกไม้สวยๆมาพร้อมอีก <laughs> ใส่กุญแจว่าเป็นครับว่าแม่นผมว่าว่าแม่นช่องนี้หรือเสื้อช่องแม่หมวยหรือผมผมเข้าไปว่าหายว่าให้ใส่กันกุญแจกุญแจผมใส่บ่เป็นหรอกครับเฮ็ดบ่เป็นเฮ็ดจังได๋ เฮ็ด YouTube มาบ่เคยเฮ็ดจักเที่ย แต่เฮ็ดบ่เป็นดอก <laughs> แซ่บบ่ อันนี้ก็ไหลมาเด็กที่แล้วเบิ่งเบิ่งว่าพี่บอกเบิ่งจะบอกว่ามีพี่น้องก็ได้ล่ะก็ได้ไปอ่ะที่ลงเวทีแล้วเนี่ยเห็นบ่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 ไล่โดนนะครับเนาะ อ้าวว่าไป อาทิตย์หนึ่ง บ่จ้าแม่นไปอาทิตย์หนึงอ่ะละน้องวีกันเลยครับ ที่มาละกำลังขึ้นเครื่องขึ้นเครื่องเมืองไทยเขาหกทุ่มมือนี้ขึ้นแล้วมั้งเนี่ยเครื่องอะไรที่ออกตีหนึ่งบ้านเขาละ ก็จะมาฮอดที่แบบ เจ็ดโมงเช้าหรือว่าแปดโมงเช้าเลยนะครับน้ำฮอด เพิ่งกลับมื้อนี้กลับอยู่ ไปคุ้ม ค่าตั๋วเครื่องบินบ่คุ้มแล้วไปส่งย้ายซื้อ แน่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 นั่นไปส่งย้ายกลับบ้านซื้อเอารับรองเรามาเที่ยวสี่เดือน แล้วก็ไปซื้อตั๋วไปส่งซื้อนี่นะ บ่ได้ไปบ่คุ้มค่าเที่ยวเครื่องบินหรอกค่าเครื่องบินพันกว่า
ปะปีเลิกกิน
ฮะ
กิน
กินยัง จะไปบายจะไปบายจะไปบายจะไปที่ท่านจะไปที่ท่านเนาะมันจะมาแตะมันจะมันลบ มากินตับเป็ด ปีใหม่ยังบ่แล้วหรอกกินนั้นแล้วซะ <laughs> มีซอส ซอสอะไรนัด อือหืออืออือ
อืม
มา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 บ่เอาบ่เอาไว้มันโอเค อืมครับ มาที่ลงได้แล้วมาบอกพี่น้องมาเลยเด้อมามาฝากพี่น้องเด้อ มาเฮ้ยมานั่งเฮ้ยแม่ มาฝากก่อนมาฝากเร็ว อืม บ่มีเงินซื้อขนมเลยให้กินเด้ อืม แม่นมีเวลาหน่อยแล้วก็ลางานไปเขาลาเขาบ่ให้ลางานไปทำไม ไปบางปีใหม่ว่าหั่นน่ะตอนแก้บ่ให้ขาดแค่ปีใหม่ เพราะว่าคนมันขาดลูกค้าก็จองหลายนะวันนั้นปีใหม่เนาะมันนี่ไป เขาหักเงินได้น้องดีไปบ้านก็ได้ เขาแก้หักเงินยายแม่บ้าน ไปจากมือเขาก็ไล่หัก จำเป็นแล้วเนาะหักก็จำเป็นละ เพราะว่าเขามีธุระไปส่งเพิ่นเด้ มันฮอดเวลากลับ ย้ายตัวเครื่องบินย้ายก็เลย อย่าดื้ออลิสว่าซั่นละว่าเห็นบ่
ผู้ใด
ป้าเบีย อ่านเบิ่งดู ให้ให้ลิงสร้างบ้านมาสอง มามามาเนี่ยมันป้าพี่จะลงได้แล้วมาบอกคนพี่น้องเด้อ เดี๋ยว น่ะนั่นแล้ว มันจะเอาดีเอาดีไม่ได้แล้ว ละมันจะบ่ไล่โดนแล้วครับไล่ครับนี่เพราะมันสิบกว่านาทีเพราะเป็นคลิปนะครับขอบคุณหลายนะครับแล้วขอบคุณทุกกำลังใจนะครับแล้วเอาไว้เจอกันใหม่นะครับเนาะเอาไว้มื้ออื่นซะหามื้ออื่นหามีเวลาไล่ น้ำเศร้าช่วงเขางานนะครับเนาะช่วงในร้านอาหารนะครับเนาะ อ่า แรงนี่ก็เอาซ้ำนี่ละลูกสาวหลานสาวเพิ่นอยากให้ อืมบายบายท่านจากลูกสายนะครับแล้วเอาไว้เจอกันไหมครับบ้านเขาก็ดึกแล้วครับเนาะ ไว้เจอกันไหมนะครับผมบอกคุณหลายๆนะครับเนาะขอบคุณทุกกำลังใจ <laughs> หมุนกล้องหันกิ้วเลยวันน่ะ <laughs> ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณทุกกำลังใจนะครับเด้อขอบคุณหลายๆครับที่แวะเข้ามา มาอลินนะมานี่มาเอามาสวัสดีพี่น้องมาก่อนลาก่อนเร็วๆมาเลย บ่เอาเลยมือเนี่ย <laughs> ขอบคุณหลายครับผมขอบคุณทุกกำลังใจด้วยจ้าท่านขอบคุณหลายๆนะครับเด้อถ้ามีโอกาสก็จะได้ขึ้นเวทีมืออื่นบุละ ช่วงเฮ็ดงานในร้านอาหารเฮาพุ่นละ ตอนนี้ก็เอาซ้ำนี้ละพออลินเพิ่นอยาก ไล่สดอยากทักทายพี่น้องว่าซั่นว่าอยากสวัสดีพี่น้องว่าซั่นก็เลยจัดไปหน่อยนึงครับเอาไว้เจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบายเด้อทุกคนนอนหลับฝันดีจงมีแต่ความสุขความเจริญ สาธุสาธุบ๊ายบาย